สวัสดีครับ วันนี้เรามาฟังข่าวของทีมเชลซีกันเลยนะครับ เตียโกซิลวาเจ็บเอ็นหัวเข่าอาจพลาดคุมหลังเชลซี หก วีค เตียโกซิลวานะครับปราการหลังตัวเก๋าของทีมเชลซีเนี่ยต้องพบกับอาการบาดเจ็บเอ็นหัวเข่าในเกมพ่ายท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับและอาจเนี่ยจะทำให้เขาต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บอย่างน้อย หก สัปดาห์นะครับผมโดยเซนเตอร์แบ็กวัย สามสิบแปด ปีเนี่ยโดนเปลี่ยนตัวออกหลังจากลงสนามให้เกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์เมื่อวันอาทิตย์เพียงแค่ สิบเก้า นาทีเท่านั้นนะครับโดยเวสลีย์โฟฟาน่าได้ลงมาทำหน้าที่แทนเขานะครับเชลซีเนี่ยไม่ได้ระบุในช่วงเวลาที่ชัดเจนนะครับเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของเตียโกซิลวานะครับว่าจะต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บนานขนาดไหนแต่รายงานเนี่ยได้อ้างว่าเขาอาจจะต้องใช้เวลาพักฟื้นเนี่ยเป็นระยะเวลาถึง หก สัปดาห์กว่าจะสามารถคืนสนามได้นะครับเตียโกซิลวาเนี่ยได้เข้ารับการตรวจเช็คอาการประเมินเพิ่มเติมนะครับตอนกลับสู่สนามซ้อมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับหลังจากพบอาการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับในครึ่งแรกในเกมพบท็อตแนมฮอตสเปอร์แถลงการได้ระบุไว้นะครับผลการประเมินเนี่ยได้ยืนยันว่าพบอาการบาดเจ็บที่เส้นเอ็นหัวเข่าของเตียโกซิลวาและเขาเนี่ยจะต้องร่วมมือกับทางฝ่ายแพทย์ของทางสโมสรอย่างใกล้ชิดในระหว่างพักฟื้นเพื่อให้กลับมาลงสนามโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้หากเขาพลาดลงสนามไป หก สัปดาห์จริงนั่นก็หมายความว่าเขาจะต้องอดลงสนามพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สองนะครับและเสี่ยงต่อการพลาดรอบก่อนรองชนะเลิศด้วยหากเขาผ่านเข้ารอบไปได้นะครับโดยนอกเหนือจากเวสลีย์โฟฟาน่าแล้วเนี่ยทางเชลซียังเหลือตัวเลือกในแนวรับอย่างคาริดูคูลีบาลีเทเวอร์โชลบาและเบนัวบาเนชิลนะครับแต่รายหลังเนี่ยไม่สามารถลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับเนื่องจากเชลซีเนี่ยไม่ได้ส่งรายชื่อนักเตะไปนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่เสียหายหนักมากนะครับผมถ้าเตียโกซิลวาเนี่ยเจ็บยาวนานถึงอย่างที่สื่อบอกนะครับเป็นเวลา หก สัปดาห์สรุปแล้วเราต้องมาอัปเดตสถานการณ์ดูอีกทีนะครับว่าเตียโกซิลวาเนี่ยจะต้องพักนานถึงขนาดนั้นหรือไม่นะครับผม
เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลรอบวันที่ผ่านมานะครับ รบกวนเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจฟุตบอล News ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ